สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินตำหมูยอ ตำหมูยอใส่ถั่วงอก ใส่หน่อไม้ ใส่ผักบุ้งลวกนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆ เลย กินกับหนังไก่ทอด แล้วก็ผักกาดหอมนะจ๊ะเนาะ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปกินกันเลยมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้กินใส่จาน รู้สึกว่าจาน โอ้ย แซ่บมากเลยพี่น้องพุ้นนะ ใส่ถั่วงอก ใส่หมูยอ หน่อไม้ ผักบุ้งลวก โอ้ย แซ่บพี่น้อง มา กินหมูยอ ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกสด หน่อไม้ มะเขือเหลือง มื้อนี้จินสิใส่ซ้อนเด้อจ้ะ ใส่ส้อม นี่ ตำบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งหน่อไม้ นะ หน่อไม้ น้ำปลาแดกนัวๆ เลย นี่ผักบุ้งต้มนำพี่น้อง ผักบุ้งลวก นี่ กินซ้อนเด้อจ้ะ กินเจ็บมือ เฮ็ดคือตำป่าเลย <laughs> แต่มันบ่มีหัวหอย เป็นตำหมูยอไปเลย ตำมั่วไปเลย สิเอิ้นตำป่ากะเอิ้นได้ แต่ว่ามันบ่มีหัวหอย ผักกาดหอมพี่น้อง หมูยอ หมูยอโคราช หน่อไม้นำ หนังไก่ทอด พัดลมพัดผมพี่น้อง หน่อไม้กรุบๆเลย ผักบุ้งลวก ทั้งผักบุ้งทั้งหมูยอแหละ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน ซดน้ำ หมูยอ ตำป่าก็ยังได้เลยพี่น้อง ขาดแค่หัวหอยอย่างเดียว หน่อไม้ก็มีละ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง หมูยอ มือเป็นแผลพี่น้องก็เลยใส่ส้อม <laughs> หมูยอ ใส่ทุกอย่าง แซ่บพี่น้อง กำลังหิวเลย หน่อไม้ โอ้ย โคตรจะแซ่บเลย พริกพริกพริก กินเปิดพัดลมไปทางหลัง ผมมันก็เลย ซ้ำไงพี่น้องเอ้ยคนน่ะ เครื่องเน้นๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่แล้วหลายคักโพด คลิปก็ยาว เดี๋ยวจินไปกินต่อนะจ้า จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า พี่น้อง เดี๋ยวจินสิไปกินต่อเด้นี่ หลายคักนะพี่น้องเอ้ย แซ่บมากเลย คลิปมันยาวแล้วนัวมาก เดี๋ยวหมู่ข้างบ้านก็มากินนำ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย